สวัสดีค่ะ พบกับแสบคูณสอง Family นะคะ วันนี้แม่แสบจะมาทำน้ำยำนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรทำขายนะคะ เป็นสูตรที่แม่แสบทำขายที่ร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ และนี่นะคะก็เป็นส่วนผสมนะคะที่แม่แสบจะใช้ในการทำน้ำยำวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นพริกหยวกนะคะ หรือว่าพริกใหญ่ที่เราเรียกกันโดยทั่วไปนะคะตามด้วยอันนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ อันนี้แม่แสบปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำมะนาวนะคะ แม่แสบใช้แบบขวดนะคะ อร่อยไม่แพ้แบบลูกนะคะ และนี่ก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ที่แม่แสบ จะใส่เป็นส่วนผสมในการทำน้ำยำวันนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างพริกก่อนเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่เราล้างพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำพริกกับกระเทียมนะคะ ไปบดนะคะ ให้ละเอียดนะคะ เตรียมเครื่องบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้ตะแกรงนะคะ มาลองนะคะ เพื่อเวลาที่เราปั่นพริกอะน้ำมันจะไหลออกมานะคะ หลังจากที่เราปั่นพริกกับกระเทียมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำนะคะ น้ำพริกจะออกมา เดี๋ยวเราจะต้องเอาน้ำพริกนี่ไปทิ้งนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราใส่รวมไปแล้ว มันจะทำให้รสชาติเปลี่ยนนะคะ จะทำให้มีกลิ่นฉุนนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ ว่าทำไมแม่แสบใช้พริกแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้พริกขี้หนูแล้วลูกค้าเราส่วนมากจะเป็นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ จะทำให้มีรสเผ็ดได้นะคะแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่ชอบทานเผ็ดนะคะ แม่แสบก็จะใส่พริกขี้หนูนะคะ เพิ่มลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำสูตรน้ำยำกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมาเริ่ม ทำน้ำยำกันนะคะ ผสมน้ำยำนะคะ แม่แสบจะใช้น้ำตาลทรายประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลสองขีดนะคะ เทใส่หม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ใช้ประมาณหนึ่งขวดครึ่งนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าใครลองทำแล้วไม่ถูกใจหรือว่าไงสามารถเติมเพิ่มได้เลยนะคะแม่แสบจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งกิโล ห้าขีดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวแม่แสบจะใช้ สองจุดสี่ นะคะ สองกิโลสี่ขีดนะคะ ตามนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ น้ำยำแต่ละสูตรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสูตรของแม่แสบเองที่ใช้ทำขายที่ร้านนะคะตอนนี้นะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ ใส่รสดี ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าที่ร้านจะหลีกเลี่ยงใส่ผงชูรสนิดนึงนะคะ แต่ว่าใส่รสดีนะคะ แทนกันได้นะคะ คล้ายๆกันเนาะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลก็ละลายแล้วนะคะ ส่วนผสมทุกอย่างที่แม่แสบผสมไปละลายหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ก็นำพริกนะคะที่ปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สีสันแบบนี้นะคะ ไม่เผ็ดนะคะ ทุกคนเพราะว่าส่วนมากเราจะเน้นลูกค้าชาวต่างชาตินะคะ ถ้าลูกค้าคนไทยมาหรือว่าที่ชอบเผ็ดนะคะ ก็ใส่พริกขี้หนูเพิ่มเติมลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ สีสันน้ำยำนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บรักษาไว้ได้นานนะคะ แม่แสบทำเสร็จแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ตอนนี้นะคะน้ำยำที่แม่แสบทำในวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามคลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ช่องแสบคูณสอง Family นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้แสบคูณสอง Family ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแม่แสบนะคะ ขอบคุณนะคะ